สวัสดีชาวแก๊งคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดสด สามารถรับชมแบบเต็มๆได้ที่
เออกูไอ้กลุ่มนี้กระโดด
มันยังไม่ยังไม่ step ยังไม่มาวะเมื่อวาน step มาอยู่นะ
ปุ่มเปลี่ยนไหม
เอ้ย มาด่านนี้นะด่านใหม่นะเฮ้ยยาวยาวหมดนั้นยาวหมดนั้น เพราะว่ามันต้องมีอะไรกับ challenge อ่ะ ด่านข้างบนเว้ยด่านพีระมิดเว้ย ด่านพีระมิดเว้ย ถ้าผ่านทุกคนมันก็ easy
ไหนจุดเริ่มวะอ๋อนี่
เมื่อกี้มันต้องวาง
จริงๆมันไม่ต้องวางอะไรมันก็จะผ่านไปได้นะ
มีแต่วางกั้นอะ
วางกันไม่ไปข้างล่างกัน แต่ถ้าผ่านทุกคนมันก็ไม่ได้แต้มหมดแล้วไง easy easy อะไรอะได้ตุ๊กแก
ตัวใหม่
อืม
ตัวใหม่เหรอวะ นั่นมันเป็นชื่อกูเลยเนี่ย
เฮ้ย ยังมีสฟิงค์ขยับด้วย เออ
ฟังเสียง YouTube ไปทีมเป็นไงวะ ใช้ได้อยู่นะแต่ไมค์มันไม่ค่อยดีดิ YouTube อ่ะเอ้ยไมค์พี่อ่ะไม่ค่อยดี ต้องซื้อใหม่
ไม่รู้ไม่ได้ดูปิดสต็อปไว้
ให้เปิดให้มันไหลๆไว้อะเปิดไหลๆไว้ดิ มึงเอาบังเลยเหรอ ตัวพัดลมตายนะเว้ยอันนั้นอ่ะ อย่างนี้ก็ชิวเว้ย
เอ๊ะ
ของกูเองอันนั้นอ่ะ ยี่สี่ เอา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 ใครวะน่ะ
ไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไร
เดี๋ยวสบายแล้วได้ฟิง
อืม
โอ้ยง่ายไป ถ้าติดไว้ตรงขาสฟิงค์มันจะเหยียบตามป่าวะ หัวดีกว่า
เนี่ย
ฮะ
โอ้
ฮะ
เออตายหมด <laughs> เจริญ
เกมไวจัด
ของดีๆสิ
อ่าอัน
เอ้ากดผิด ปุ่มมันเปลี่ยนนี่ว่าลืมไป
ไอทีมมันไม่กล้าให้ใครไปเลยอะ นั่นเนี่ยไปแล้วหนึ่ง
น่าโดนเองไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เออ เว้ย
อุ้ยดีมาอยู่
เออ
มาอยู่
เรียบร้อยเอ้ยไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนเอาเร็ว
เอ้า
นี่ไงนี่ไง
มันไม่มีบันไดเหรอตรงนั้นอะ
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
กดจะตายก็ตายง่ายไปอุตส่าห์ผ่านตรงนี้ได้
กูเป็นยากู
เอาหน่อยเอาหน่อยได้เอาหน่อยแล้วกัน
โอ้โห เพื่ออะไรอ่ะ อันนี้ไปง่ายอยู่
ง่ายไป
อุ้ย ไอ้เชี่ยรอดเฉย
เว้ย
เฮ้ย
โอ้โหลูกไฟพอดีเลย
โอ้ยง่ายไป
ไม่ง่ายเว้ยไง
ไม่โดดข้างล่างเดี๋ยว
เว้ยนี่กูชอบเลยของอะไรเงี้ย
อืม เป็นไงอ่ะ
นี่มึงเจอสามร้อยหกสิบเฮ้ยมึงติดตรงนั้นบันไดหมุนเลยนะเว้ยก็ติดตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นยืดๆอะ <laughs> บันไดหมุนนั่นน่ะนั่นน่ะ ไม่อะไรอะ ทำไมติดแต่ตรงนี้นะ
โอ้กูอีกแล้วเว้ย กูจะไปยังไง
โอ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คิวอ่ะง่ายไปดูดิ ได้แท็บด้วยเหรอแท็บอะไรวะอ๋อปืนนะ ง่ายไปเว้ย เฮียมึงใจมันยิงกันต่อยอ่ะ เฮ้ยแต่น่าจะวางใกล้ๆนะ
เฮ้ย
น่าจะวางใกล้ๆนะเนี่ย มันต่อยปะวะอยากดูอะ นี่ไงต่อยไหมล่ะต้นไม้ ไม่อยากดูต้นไม้
ต่อยจบแล้ว เฮ้ย สแปมเอา
นี่ไงไปหนึ่ง
<laughs>
Yes เอ๊ะไอ้เครื่องยิงมาไหนแล้ววะ
นู่นอยู่ข้างบนกับนวมมึงอะ
กูระแวงหมดแล้ว
อ๋อเครื่องยิงนั่นไงอยู่ที่เลื่อนน่ะ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาเอาเอา เฮ้ยไม่แบ่งได้ไงวะ
<laughs>
นี่ไงของมึงเลยอันนี้เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ได้ปะเนี่ย
ไม่เหรอ
ชนะด้วย
เอ้า เอาได้แท็บด้วย
อะไรวะ
สวย
ไม่แล้วมึงโดน ตกกระเด้งเข้า
เฮ้ย กดไม่ติดวะ บ่มเปลี่ยนได้ไหม
ใครตกมาตรงนี้ตายแค่นั้นแหละ อยู่ๆจอก็เลื่อน เออวันนั้นไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลย กับดักแทบไม่มีใครโดน
แล้วง่าย
พอมันมีบันพอมันมีบันไดแล้วอะ
เอ๊ะมาเฮ้ย โอ้โหเกือบ ไอ้เหี้ยน่ากลับมาวิ่งอีกแล้ว
อืมอืม
เฮ้ยเกือบ เออกระโดด
นี่คืออะไรนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูวางเองโดนเองอีกแล้ว
เวนเอ้ย
โอ้จบจบ้ง่ายไป
โอ ยเหี้ย
ไม่ง่ายอ่ะไม่ง่ายหรอก
ไหนว่าเมื่อกี้ได้แล้วอะ
โดนแต่กับดักตัวเองไอ้สัส
ง่ายไปง่ายไปเว้ย
เหี้ยมันแต่ละอย่างไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อืม
แค่ประมาณ
กระป๋อมว่ะ
ไปไปไปด่านเดิมไปด่านเดิม
เป็นไก่ดีกว่าวะ
เฮ้ยเปลี่ยนสีด้วยโคตรที่
ใช่หรอ
เนี่ย
แต่ถ้ามันเปลี่ยนสีตอนที่กูวิ่งนะไอ้สัตว์
<laughs>
มองไม่เห็นอีก
รอบสองคลิปหน้าละกันนะจอบอ